This is a trap. Run.
อาจจะ
ฮะ เฮ้ย ว้าย ของจริงค่ะ
กลับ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  มันมาแล้วมันมาแล้ว
เสียงโคตรดังเลย
O M O M O M
จับน้องฉันไปเลยจับน้องฉันไปเลยจับน้องฉันไปเลย
<laughs> อย่าทำฉันอีผีมันใกล้มาก มันใกล้มากบอล
ฮะ
ทุกคนเข้ามา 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 อ้าว
อ่ะ ฉันว่าเราน่าจะหลอนกันไปเองนะคะ
ไปแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกครั้งหนึ่งค่ะ กับโหมดกับเกมที่มีชื่อว่าอะไรนะ Watchtower Experience ค่ะ ฉันมาเป็นคนดูหอประภาคารค่ะแต่เอ้ยทำไมข้างหลังมันน่ากลัวจังวะ
คือกล้าจะมีว่าคนอื่นนะ
<laughs>
คือหน้าผากอะมันดึงไปหมดแล้วอะตามันเลยลืมไม่ลงอะ
เอามันเป็นหน้าเรานี่
เอาจริงปะเอ
อ้าว
มันดูหน้ากันดิ
อ
คือต้องให้หนีอีเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ คืนแรกนะคะ ให้เริ่มโดยการเช็ค
ซื้อ
Radio Channel เราไปดู Channel ของ Radio ที่ไหนอะ นี่หรอ เช็คก่อน
นี่เลย
ตัวกันอะตัวเตี้ยนะแต่ว่าสูงเท่าฟองเพราะว่าหัวอีผียาวจนแบบ
อุ้ย
เปิดไฟฉายยังไงอะเอาหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โหแล้วไฟฉายเป็นรอยเลยดิ
ฟอง เขากลัว
เขาก็กลัวเขาก็อยู่ด้วย
หมายถึงกลัวหน้าฉัน
ถึงว่ามันจะน่ากลัวกว่า
<laughs> ปอนไปไหนแล้วอะฟอง
ปอนออกไปแล้วค่ะ
โอเค โอ้ยเสียง ไม่มีข้อความอะไรตอบกลับมาค่ะ เขาบอกว่าให้เราทำความสะอาด
เราเก็บขยะ
มาฟองเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ
ได้ค่ะ
โอ้ย ใครมันมาทำกระดาษ เละไปหมดเลยเนี่ย
เออใครมาเลอกินเนี่ยอุ้ยตกใจปอนหมดเลย
เคลียร์เสร็จแล้วค่ะอุ้ยฟอง มีควันอะไรก็ไม่รู้ เออ ดีขึ้นหน่อย
สัตว์ประหลาดไปแล้ว
<gasps> ใช่เหรอ อุ้ย
อุ้ย
มี ไอ้ฉุกเฉินมา
ข้อความฉุกเฉิน
มีคนจำนวนมากหายตัวไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ โปรดแจ้งพวกเราทันทีหากพบอะไรผิดปกติ และพยายามอย่าออกไปข้างนอก
งั้นเราอยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก
ได้ค่ะ เขาบอกว่ามีคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ในหลายวันนี้ค่ะ เขาบอกให้เราอยู่ในเนี้ย มันมีให้เราแอบในนี้ได้หรอกะ
ต้องล็อกหน้าต่างแล้วทุกเรื่อง
ล็อกยังไง โอเค ล็อกละ
ล็อกยังไงอ่ะ
ล็อกหมดยัง
กด E อ่ะ
ไอ้มันจะมีขึ้น ล็อกหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
อุ้ยมี energy drink ด้วยอ่ะ <gasps> Oh my god
เอ้ย
ใครเตะปลั๊กวะ จะดูหน้ากันดิ
นี่ไงกูว่าแล้ว
โอ้ย เราต้องไป reboot generator ค่ะ
เราอยู่กันมืดมืดไม่ได้หรอคะ
โอ้เปิดประตูยังไงอะ
น้องใหม่เธอไปเลยน้องใหม่
<laughs> เกมนี้ฉันยังเป็นน้องใหม่อยู่แล้ว เปิดประตูยังไงอะ เปิดไม่เป็นอะ
กดตรงไอ้เธอเอาไฟฉายลงก่อน
อ๋อนี่ไง เขาเอาปืนไปด้วยได้ปะ เนี่ย
เอามัน
ไม่ได้ปืนต้องซื้อ
ถือปืนได้เหรอ
เอาเหรอ อะไรวะ
ปอนไปแล้วปอนไปแล้วเราต้องไปด้วยกัน
ปอนไปด้วย
รอด้วยกัน
อุ้ย ทำไมเราต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ด้วยล่ะฟอง
นั่นน่ะสิ
กูเดินลงไปป่าเลยดิ
แล้วคือมองไม่เห็นเลยอะ กับพื้นอะ
มืดมาก
โอ้ย
อ้าว
ฉันน่าจะเห็นภาพหลอนไปเองค่ะ
มาโผล่อย่างนี้เลยเหรอคะ
เมื่อกี้ฉันว่า
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ปลดปล่อยด้วย
พอรีบูทเร็ว
<laughs>
แล้วเขาดูต้นทางให้นะ อุ้ยอีผีเสียงอะไรวะ
ได้
เสียงอะไรคะ
เสียงอะไรอะฟองได้ยินปะ
ได้ยินมันใครอ้า
ใครกรีดก็ไม่รู้อะ
ไปเรารีบกลับไปกันดีกว่า
ไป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 ไม่ปลอดภัยค่ะ แล้วทำไมฉันต้องหัวใจเต้นด้วยล่ะ
จริงๆเสียงมันจะเป็นเสียงตัวเขาพอหันไปเห็นหน้ากัน
<laughs> หรือว่าเป็นเสียง
ว้ากเลย
เห็นแล้วตกใจไง
คนที่อยู่ในป่าแบบมาแคมปิ้งอะแล้วเห็นหน้าเขาอะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบหายตัวเลยเพราะโดนกันจับกินอ่ะ
อืม ใช่ ไปเช็คเรดิโอค่ะไปเช็คสัญญาณทุกคนเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เขาจะเข้าปิดประตูปิดประตู
ปิดยังไงอะ
เอา <laughs> เราต้องเอาไปฉายลงก่อน
อ๋อโอเค เช็คเลยนะทุกคน
เช็คนะคะเปิด ช่องรายการผี
เปิดพี่แจ็ค
ส่องมันส่องอีตัวนั้น
มันน่าจะเป็นเสียง แปลกๆอะ เราต้องไปอัปเดต ที่ไหนอะ โอ้ยให้ลงไปข้างล่างแล้วค่ะ
เออ
คือกูนอนบนนี้ไม่ได้เหรอ
อืม
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ
คอยมาทำตอนเช้าไม่ได้เหรอ
เขาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน
เจ้าของมันไม่รู้หรอก เสียงอะไรไม่มี
เฮ้ย
อ้าวตรงนี้หรอ
หรอกเธอได้ยินเอง
โอ้โหแล้วทางแบบ
ใช่เหรอ
ไปเลย parkour queen
ให้เขาไปเลยเหรอทุกคน
ได้กัน
นี่
แอบผลักดีกว่า
All you need to do is hold the lever down until the button turns green.
อุ้ย
Once it does, you need to get out of there, fast.
ต้อง
The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time.
เอ้า
แล้วใครมันมาสร้างให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเกิดปุ่มเป็นสีเขียวกันต้องรีบออกมาไม่งั้นไม้จะพัง
ใช่
<gasps> โอเคโอเคโอเค
มันรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ
เอาฉายแสงให้
ใคร กันมาเร็ว
อืมอืมอืม อืม
Get out of there ขี่คอปอแล้ว
เอาลิ <laughs>
ไหนอ่ะ พังจริงไหม
โกหกเลยดิ
หลอกเนี่ยเออ
เอออุ้ยเอ้า
เอ้า
อ่ะ
คืนที่สองแล้วง่ายจังวะ
ใครมันมาสร้างแบบนี้วะฉันไม่เข้าใจเลย
อืม เราต้องไปที่หน้าต่าง
เราต้องล็อกอีกแล้ว
แล้วทำไมต้องล็อกหน้าต่างด้วยวะงง
นั่นน่ะสิ
<laughs> หรือดูกางเกงฟองนี่เหมือนแบบใส่บ็อกเซอร์มา
<laughs> ใจคล่องตัวไง
เอ้าทำไมปิดประตูไม่ได้วะ
โอ้ปิดประตูไม่ได้
อุ้ยอีผีอะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรคะฉันไม่รู้
บอลเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นแต่ว่าเขาแกล้งทำมันไม่เห็น
<laughs> เพราะว่า
<laughs> ฉัน
เอาออกไม่ได้อีกอะ ทำไมมันปิดประตูไม่ได้วะ
โอ้ประตูเสียหรือเปล่า
เอาแล้ว มันก็จะเข้ามาเลยแน่ๆเลย
อืม ฉันแอบตรงนี้ มีเสียงอะไรไหม มี message อะไรมาให้เราไหม ไม่มีเลยอ่ะ อ้าวมี
หนอน
มี
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
ฮะ ไม่ได้ล็อกอะ
ล็อกประตูหรือยัง
มันล็อกไม่ได้ไง
เออ มันล็อกไม่ได้อ่ะ
มันปิดไม่ได้ไอ้ซ้ำไง
โอ้ย เอาไอ้หนูมาจากไหนวะ
เฮ้ย
มีแต่หนูเต็มไปหมดเลย
น่าจะเป็น
เก็บ
เก็บ
แล้วมันใครมันปล่อยมา
โอ้ แล้วเสียงหนูแบบจิ๊ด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 
อีวิ่งหนีเลย โอ้
ก็คือเมื่อกี้มันมีคอโทรมาบอกว่าได้ล็อกประตูที่ตรงของเราไหมอะเหรอ
ใช่
ก็ฉันปิดไม่ได้อะ
เพราะมัน
อะไรอีกอะ มันน่าจะเป็นพวกโทรมาแกล้งพวกเราแหละฉันว่านะ
<laughs> โทรมาแกล้งแต่คือตอนนี้คือหยุดหลบมุมกันหมดเลยนะ
เออ
กลัว
เอ้ามันปิดประตูได้แล้วนี่
ล็อกกันล็อก
ปิด
ล็อกยังไงอะ
กันล็อก
มันล็อกไม่ได้มันไม่มีให้ล็อกอะ
ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้
กันถอนผมตัวเองไปมัดก่อนได้ไหม
<laughs> ได้เลย ฮะ
Help me. There's someone trying to get into my tent.
Emergency ว้าย
อ๋อ มันมีคนบอกว่า
มีคนพยายามเข้าไป
ประมาณนี้แหละ
โอ
ในเต็นท์นาง้ค่ะก็เลยแบบขอความช่วยเหลือ เราต้องไปช่วยเหรอคะ
เอาเหรอโอ้ย
โอ้ยหาเรื่อง
เอาไงกะ ไป พวกเราทำได้
<laughs>
กันยืดหัวไปช่วยเขาได้ไหมเพราะว่าหัวกันมันยาวมาก
<laughs> เขาสามารถกระโดดลงไปได้เลยวะไม่ได้
ได้ได้กันเอาเลย
อุ้ย อ๋อไม่ได้ไม่ได้ โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้า ลงมาเลยค่ะฉัน
ตายปะ
ไม่ตายอ่ะ
เอาแย่จัง
แย่จังคือยังไงนะ
<laughs> ทุกคนลงมาเร็ว
<laughs>
เขากลัวมากตอนนี้
ไหนเพื่อนๆอยู่ไหน
เอากันส่องกระจกเหรอ
ฉันอยู่ตรงนี้ไง
<laughs> น่ากลัวมากเลยอะ
<laughs> เป็นผีซะเอง มันจะไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันว่านะ
นำเลยค่ะคุณดีเจ
ตึง ตึง
อ๋อไม่มีเถอะ <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอาเธอมาทำที่เนี่ย
มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ พวกคุณน่ะคิดกันไปเอง
เออ
แล้วกูถือไฟฉายเหมือนของเล่นนะตอนเนี้ยเอ้ย
<laughs> แล้วเขาแกล้งเออฟอน ไหนอะเต็นท์ไหนอะ
มีจริงหรือเปล่า
อ้าว
อ้าว
This is a trap. Run.
อาจจะ
ฮะโอ้ย ว้ายของจริงค่ะ
กลับ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ผีเสียงโคตรดังเลย
O M O M O M
จับน้องฉันไปเลยจับน้องฉันไปเลยจับน้องฉันไปเลย
<laughs> อย่าทำฉันผีมันใกล้มากมันใกล้มากบอล
จับน้องจับน้องฉันไปไม่เอาฉันไม่เอาฉัน หยุด
ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก ใกล้มาก
หายใจรดคอกูแล้ว ลงโปรแกรมมาให้วิ่งเร็วกว่าฉันนะดิใครมันเหยียบหัววะ
เออ โอ้ยมันยังตามขึ้นมาอยู่เลยอ่ะ
ใครเหยียบหัวฉันเนี่ย เออขนาดนี้แทงๆฉันไปเลยเถอะ
เออผีแล้วเสียงโคตรดังเลยตอนนี้
ฮะ
ทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาอ้าว
อ่ะ ฉันว่าเราน่าจะหลอนกันไปเองนะคะ
ไปแล้ว Send out a distress call distress call แปลว่าอะไรอ่ะบอล
แล้วเมื่อกี้ มันกระชากผมกัน
<laughs> เกือบแล้ว
ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือส่งขอความช่วยเหลือ
โอเค ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดีนะที่น้องฉันมีสติก็เลยดึงวิกกลับมาได้
เออ ใช่วิกแพงนะยันซื้อสำเพ็งอ่ะ เอ้าของอะไรวะ
เออ เอ้า แล้วเรายังจะมาทำงานอีกเหรอ
ไม่เลย กูยังจะมาทำงาน
อืม
โอ้โห
พวกเราต้อง ไปจากที่นี่
We have to leave this place อ้าวแล้วมึงจะมาทำไมตั้งแต่แรกอะ
เออ
โอ้โห
แต่ว่าให้แพ็คกล่องค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ไปตั้งแต่ตอนกลางวันเราจะมารอไปตอนกลางคืนทำไมอ่ะ
อืมนั่นดิ
ตัวกูนี่เออเหมือนกันนะ
งง
คือความช่วยเหลือน่าจะเพิ่งมาถึงค่ะก็เลยเราก็เลยเพิ่งได้ไปแต่ทำไมไม่
อืม
เอ้า
พวกเราไม่มีเวลามากไปไหนอะ
แล้วเราจะ
อะไรวะ
ล็อกเหรอ
เอ้าแล้วเราไม่ไปเหรอ
Board the window โอ้ แล้วให้ล็อกหน้าต่างด้วยนะ เออ
เริ่มจากล็อกประตูก่อนเลยอะ
อืม
ล็อกประตูล็อกประตู
ล็อกได้ไหม ล็อกได้ใช่ไหม
ได้ ล็อกได้ล็อกไปแล้ว ก็คือออกเองไม่ได้
โอเคฟองเธอฝากเช็ค สัญญาณ
ได้ค่ะ
ด้วยค่ะ
ปรากฏแม่งลงมาจากข้างบนนี้พี่
อ๋อ มี message ขอความช่วยเหลือ
โอ้ my god
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower. You have 30 seconds to either leave or hide.
อะ ลีฟไม่ได้แล้วเราล็อกไปหมดแล้ว
ฮะ
หาย
เราไฮ
หายยังไงอะ
เราเซฮาย
เออก็คือว่าตอนนี้มันมีแบบอะไรบางอย่างกำลังมาหาเรา
เราล็อกไว้แล้วน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
<laughs> มีอะไรบางอย่างกำลังมาหาเราตอนนี้เราให้เลือกระหว่างหนีกับอยู่
ก็ เอาไงดีเราจะ
เราอยู่เราอยู่เราอยู่
เราล็อกไปแล้ว
เพราะเราหนีไม่ทันแล้วไม่ใช่อะไรนะพี่
เออเราหนีไม่ทันแล้ว เราอยู่ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหรอก กลัวกลัว ทุกคนเราจับ
พอมึงรู้ว่ามัน
ทำไมไม่ให้กูเข้าไปในล็อกเกอร์แล้วกูอยาก
มือกันนะ
นั่น
โอ้
จะเข้าไปในเนี้ย
สิ
นั่นดิ
เฮ้ย
แล้วประตูล็อกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ประเด็นไม่ได้ล็อก <laughs> ไม่ได้ล็อกด้วยนะ
อุ้ยมันเดินมาแล้ว ยังไง
เงียบ
ผีเคาะใหญ่แล้วค่ะ ว้า
โอ้ย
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 เราได้ ending หนึ่งค่ะ
อ้าว
<laughs> แล้วคือ แค่เนี้ยจบละ
เออ
อะไรวะ
สรุปก็คือชี้ชะตาระหว่างให้ไปหรือให้อยู่แค่เนี้ยจะบิวฉันไปทำไมคืนหนึ่งคืนสอง
อืมแสดงว่า ถ้าอยู่ก็คืออาจจะรอดใช่ปะเอ้ยถ้าไปก็คืออาจจะรอดใช่ไหม
ใช่แต่คือ
แล้วทำไมไม่ล็อกประตูล่ะ
โอ
ง้งเลย
แต่คือเราไม่รู้ไงว่าไอตอนแรกเราไปผูกประตูแล้วนึกว่าเออมันน่าจะล็อกประตูแล้ว
อื ม ใช่
ต่อตัว
ไปดีกว่าค่ะ
<laughs> ดูกัน เหมือนกับใส่โบเลยอะโบเพนเซล
ฉันว่าฉันน่ากลัวฉันว่าหน้าตาฉันน่ากลัวกว่าตั้งเยอะ ไปดีกว่า
<laughs>
Of our lives, we getting on it and on it and.